การเพิ่มฐานข้อมูลผู้ติดต่อในเมนูสมุดรายชื่อ โดยในส่วนนี้จะมีทั้งข้อมูลของลูกค้าและผู้จำหน่าย ซึ่งจะสามารถดึงไปออกเอกสารซื้อขายต่างๆได้ค่ะ ไปที่แถบเมนูทางด้านซ้ายมือ เลื่อนลงมาที่หัวข้อฐานข้อมูล แล้วคลิกเลือกสมุดรายชื่อค่ะ ในเมนูนี้จะมีการแบ่งแถบตามประเภทผู้ติดต่อดังนี้ค่ะ หนึ่ง เมื่อคลิกที่แถบทั้งหมด จะแสดงรายชื่อผู้ติดต่อทุกรายที่มีในระบบ สอง แถบลูกค้า จะเป็นข้อมูลผู้ติดต่อที่ใช้สำหรับดึงไปสร้างเอกสารฝั่งขาย เช่น ใบเสนอราคา ใบแจ้งหนี้ ใบกำกับภาษี และใบเสร็จรับเงินค่ะ สาม แถบผู้จำหน่าย จะเป็นข้อมูลผู้ติดต่อที่ใช้สำหรับดึงไปสร้างเอกสารฝั่งซื้อ เช่น ใบสั่งซื้อ ใบซื้อเชื่อ ใบเสร็จซื้อ ใบซื้อสด และการบันทึกค่าใช้จ่ายต่างๆ ค่ะ เมื่อต้องการสร้างผู้ติดต่อใหม่ ให้คลิกไปที่เครื่องหมายบวกเพื่อเพิ่มรายการผู้ติดต่อค่ะ ลำดับแรก คือการระบุเลขประจำตัวผู้เสียภาษี ในกรณีที่ไม่ทราบสามารถข้ามได้ค่ะ แต่ถ้าหากมีการดึงเอารายชื่อของบุคคลที่ไม่ได้ระบุเลขผู้เสียภาษีไปใช้ ระบบจะไม่ให้ออกเอกสารที่เกี่ยวข้องกับภาษี เช่น หนังสือรับรองการหักภาษีณที่จ่าย ต้องกลับมาเพิ่มข้อมูลส่วนนี้ใหม่อีกครั้งนะคะ จากนั้นให้ใส่รหัสสาขา จะต้องระบุทั้งหมด ห้า หลัก ถ้าเป็นสำนักงานใหญ่ ให้ระบุเป็นเลขศูนย์ห้าตัว ในกรณีที่เป็นสาขา สามารถใส่เลขและชื่อสาขาลงไปได้เลยค่ะ เมื่อกรอกข้อมูลเลขผู้เสียภาษีและรหัสสาขาเรียบร้อย ให้คลิกที่ปุ่มตรวจสอบเลขผู้เสียภาษี ถ้าผู้ติดต่อรายนั้นจดทะเบียนภาษีมูลค่าเพิ่ม ระบบจะดึงฐานข้อมูลชื่อบริษัท ชื่อสาขา และที่อยู่ของผู้ติดต่อจากฐานข้อมูลของกรมสรรพากรมาให้อัตโนมัติ แต่ถ้าไม่ได้จดทะเบียนภาษีมูลค่าเพิ่ม จะต้องคีย์ข้อมูลเหล่านี้เข้าไปเองนะคะ ในส่วนของประเภทผู้ติดต่อ สามารถกำหนดให้ผู้ติดต่อรายนี้เป็นลูกค้า ผู้จำหน่าย หรือเป็นทั้งลูกค้าและผู้จำหน่ายก็ได้ค่ะ ถ้าหากเลือกอย่างใดอย่างหนึ่ง เช่น เลือกผู้ติดต่อเป็นลูกค้า เมื่อทำการสร้างเอกสารซื้อ จะไม่มีให้เลือกในการสร้างเอกสารค่ะ ต่อมาคือการกำหนดรหัสผู้ติดต่อ ระบบจะดึงเลขผู้เสียภาษีและรหัสสาขามาใส่ให้ก่อน สามารถแก้ไขได้ และระบุได้ทั้งภาษาไทย ภาษาอังกฤษ ตัวเลข หรือผสมกันก็ได้ค่ะ และเมื่อมีการบันทึกไปแล้วจะไม่สามารถกลับมาแก้ไขได้นะคะ คำนำหน้า ระบบบังคับว่าต้องใส่ข้อมูลในช่องนี้ค่ะ เพราะจะไปแสดงในเอกสารต่างๆ ในกรณีที่คลิกตรวจสอบเลขผู้เสียภาษีแล้ว ข้อมูลในช่องชื่อคู่ค้าจะมีคำนำหน้ามาให้ ให้ทำการลบคำนำหน้าในช่องชื่อคู่ค้าออก แล้วนำมากรอกในช่องนี้แทนค่ะ ถัดมาการใส่ชื่อคู่ค้า ระบบบังคับว่าต้องใส่นะคะ เพราะจะไปแสดงในเอกสารต่างๆค่ะ ถัดมาคือการกำหนดประเภทกิจการของผู้ติดต่อ จากนั้นเป็นการใส่เบอร์โทรศัพท์ เบอร์แฟกซ์ และอีเมลของผู้ติดต่อ ข้อมูลในส่วนนี้จะไปแสดงในเอกสารต่างๆ ระบบไม่บังคับให้กรอกข้อมูลนะคะ สามารถข้ามได้ค่ะ หากผู้ติดต่อรายนี้ใช้ Nextto อยู่แล้ว และถ้าทราบรหัสองค์กรของผู้ติดต่อ ก็สามารถกรอกลงในช่อง Organization Code ได้เลยค่ะ หากไม่ทราบส่วนนี้สามารถข้ามได้นะคะ ในส่วนหัวข้อรายละเอียดผู้ติดต่อ ข้อมูลเหล่านี้จะไปแสดงในเอกสารสำคัญต่างๆ เช่นใบเสนอราคา ใบแจ้งหนี้ ใบกำกับภาษี แต่ถ้าหากไม่มีข้อมูลในช่องนี้ก็สามารถข้ามได้ค่ะ ข้อมูลที่อยู่ของผู้ติดต่อ สามารถระบุเป็นภาษาอังกฤษได้ แต่หากกิจการไม่จำเป็นต้องออกเอกสารเป็นภาษาอังกฤษ ส่วนนี้ก็สามารถข้ามได้ค่ะ เมื่อกรอกข้อมูลครบถ้วนแล้วให้คลิกบันทึกที่มุมขวาบนได้เลยค่ะ ระบบจะพากลับมาที่หน้าแถบรายการทั้งหมดอีกครั้ง โดยจะแสดงรายการผู้ติดต่อที่เราได้เพิ่มเข้าไปก่อนหน้านี้ค่ะ ขั้นตอนการเพิ่มรายชื่อผู้ติดต่อก็จบลงเพียงเท่านี้ ซึ่ง part ต่อไปพวกเราจะมาแนะนำการใช้งาน Nextto ERP ในส่วนไหนอีก รอติดตามกันนะคะ หากท่านใดมีข้อสงสัยต้องการสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติม หรือต้องการทดลองใช้งาน สามารถติดต่อ Nextto ได้ทุกช่องทางออนไลน์นะคะ พวกเรายินดีให้บริการค่ะ